มา เฮาอยากให้กล้วยดก เฮามาเว้านำกล้วย ให้ลูกใหญ่ๆ เด้อ ให้หวีตรงๆ ให้หวีใหญ่ๆ อยู่นี่มีเก้าหวี เก้าหวีจ้า มาคอยเบิ่งว่าสิหวีใหญ่คักบ่ มา เฮาอยากให้กล้วยดก เฮามาเว้านำกล้วย ให้ลูกใหญ่ๆ เด้อ ให้หวีตรงๆ ให้หวีใหญ่ๆ อยู่นี่มีเก้าหวี เก้าหวีจ้า มาคอยเบิ่งว่าสิหวีใหญ่คักบ่